สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งสองช่องนะครับ มีเครื่องหลุดจองให้หนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นเครื่องที่เราประมูลกันเมื่อเมื่อคืน นะครับแต่ว่าเช้านี้ที่ไม่สะดวกรับไม่เป็นไรนะฮะไม่ว่ากันนะครับก็ ทีนี้มันด้วยความที่เครื่องมันออกสื่อแล้ว มันก็เลยจำเป็นต้องขายตามราคาที่ประมูลเมื่อคืนตัวนี้หน้าร้านก่อนนะหน้าร้านขาย สามพันห้าร้อย แต่เมื่อคืนประมูลไป สองพันหกร้อย นะครับตัวนี้ผมจึงเอาแค่ สองพันหกร้อย บาทตามราคาที่ประมูลเมื่อคืนเลย นะครับสวยมากเลยสภาพ ตัวนี้แนะนำก่อนเป็นรุ่น แอคโค่ แอคโค่ เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบสอง ซี ซี เพียงพอต่อการตัดหญ้าให้วัวตัดคันนาตัดรอบบ้านนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ดูว่าทำไม แอคโค่ มันขายดีนะ พี่ใส่ใบมีดด้วยนะใส่ใบมีดด้วยเอาใบมีดมาใส่เลยอ่ะในคลิปนี้ยาวๆหน่อยนะครับแนะนำแบบนี้ครับ แอคโค่ รุ่นใหม่เนี่ยแกนเพลาตรงกลางนี้นะครับปกติเครื่องรุ่นอื่นนะมันจะเป็นเหล็กตัวนี้เป็นสลิงนะครับสลิงมันให้ความยืดหยุ่นได้ดี ตรงที่ เวลาพี่ตัดแล้วพี่เจอตอนะ มันกระแทกตอ ปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยสิ่งแรกที่มันจะพังก่อนเลยก็คือหัวเกียร์กับแกนเพลา แต่พอมันเป็นสลิงแล้วปุ๊บมันยืดหยุ่นครับมันให้ตัวได้ หัวเกียร์กับแกนสลิงเนี่ยจึงทนกว่าแกนเหล็กโดยทั่วไปส่วนมากรุ่นใหม่ๆก็ของ แอคโค่ ก็จะเป็นสลิงซะทั้งหมดแหละครับอย่างตัวนู้นก็เป็นสลิงละนะครับตัวนี้ก็เป็นสลิงเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองใส่ใบมีดแล้วลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ว่า ยี่สิบสอง ซีซี น้ำหนักเพียงสี่โลกว่าเนี่ย กำลังเครื่อง มันเพียงพอขนาดไหนกับการที่พี่จะไปตัดหญ้าให้วัวตัดคะน้านะครับน้ำหนักเพียงสี่โลกว่า นะครับเครื่องตัวนี้ฟิตมากเลย รักษาดีๆนี่หลายปีเลยนะครับกับมูลค่า สองพันหกร้อย บาทคุ้มมากกับการลงทุน นะครับ ใส่ใบมีดก่อนอันนี้ใส่เพื่อลองให้ดูนะครับใบมีดนี่ไม่ได้แถมนะจะแถมใบใหม่ให้เป็นใบทรงมะละกอ นะครับ จะแถมใบใหม่มีสายสะพายให้เรียบร้อย วิธีการเปลี่ยนใบมีดให้พี่ตีลังกาเครื่องแบบนี้ มันมีขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวเปื้อนไม่ต้องกลัวน้ำมันหกนะครับ ใส่ใบมีดก่อนอันนี้แบบเรียลไทม์เลย นะครับ ใส่เบ้าล่างให้ตรงก่อนครับอ่าโอเคยิงน็อตเลยครับ โอเคอ่ะใส่น้ำมันคราวนี้ ครับ อ่าเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันเล่นง่ายมากแล้วก็เครื่องแน่นมากนะครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้เห็นไหมครับตรงแฮนด์นะครับดันขึ้นข้างบนคือเปิดดันลงล่างปิดคันเร่งเป็นแบบค้างเดิมๆจากญี่ปุ่นคันเร่งค้างแบบนี้ก็จะประหยัดเรื่องคลัตช์กับน้ำมันหน่อยนะครับคลัตช์ก็ไม่ต้องเปลือง เติมน้ำมันเบนซินผสมออโตลูปนะครับในอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่งจากนั้นปิดฝาแล้วกดแยกน้ำมันนะครับข้างล่างมันจะมีปุ่มกดแยกน้ำมันให้อยู่ นะครับ อ่าปั๊มน้ำมันก่อน ปั๊มแยกปึ๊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 กจนรู้สึกว่ามันตึงมือ จากนั้นงัดโช้คลงนะครับงัดโช้คลงล่างเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on
เปิดแล้ว
ดึงคันเร่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกาะแล้วก็กระตุกติดแล้วปุ๊บเอาโช้คขึ้นทันทีนะครับอ่าเดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับค่อยๆเร่งดูนะครับเหลือเฟือ กำลังเครื่องยนต์เหลือเฟือนะครับในการตัดหญ้าอ่าดับเครื่องเปิดไมค์เกาะแล้วก็กระตุกได้เลยทีนี้นี่ดึงไม่หนักด้วยดึงไม่หนักด้วยดึงเบาๆด้วยประกันเครื่องให้ท่านหนึ่งร้อยยี่สิบวันดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานครับ สองพันหกร้อย บาทของแท้จากญี่ปุ่นใครสนใจจัดได้เลยนะครับตัวนี้ครับสวัสดีครับ